สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ ชุดหนึ่งนะครับ คือรายงานความสุขโลกหรือ World Happiness Report ฉบับล่าสุดเลย ปี 2025 ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตัวข้อมูลนี้ก็มาจากรายงานโดยตรงเลยนะครับ ที่เขาไปสำรวจมุมมองเรื่องคุณภาพชีวิตนะครับ ของผู้คนในกว่า 140 ประเทศ และก็เขตแดนทั่วโลกเลย
อ๋อ ค่ะ
ใช้ข้อมูลย้อนหลังไป 3 ปี ก็คือ 2022 ถึง 2024 จากคนตอบเป็นแสนเลยนะครับ
อืม เยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาแกะดูกันว่าประเทศไหนยังเป็นแชมป์อยู่ อะไรคือเคล็ดลับ แล้วมันมีอะไรที่แบบว่าลึกกว่าแค่ตัวเลขอันดับซ่อนอยู่บ้าง
ค่ะ จริง ๆ รายงานนี้นี่มันมีความหมายมากกว่าแค่การจัดอันดับนะคะ คือมันเหมือนเป็นภาพสะท้อนเลยว่า ปัจจัยทางสังคม เศรษฐกิจต่างๆ เนี่ย มันส่งผลต่อความเป็นอยู่ที่ดีของผู้คนจริง ๆ ยังไงบ้าง ทำให้เราเห็นภาพว่าอะไรคือสิ่งสำคัญจริง ๆ ของชีวิตอะค่ะ
งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่า ผลล่าสุดเป็นยังไง ใครยังยืนหนึ่งเรื่องความสุข ปรากฏว่าก็ยังเป็นหน้าเดิมครับ ฟินแลนด์
ฟินแลนด์อีกแล้ว
ใช่ครับ คว้าอันดับหนึ่งอีกปีเป็นปีที่ 8 ติดต่อกันแล้ว คะแนนประเมินชีวิตเฉลี่ยนี่ก็สูงมาก ประมาณ 7.7 เต็ม 10
โห 8 ปีซ้อนเลยนะคะ ไม่ธรรมดาจริง
แล้วกลุ่มประเทศนอร์ดิกนี่ก็ยังแข็งแกร่งมากนะครับ ยังเกาะกลุ่มกันอยู่ในท็อป 10 หมดเลย ทั้งเดนมาร์กอันดับ 2 ไอซ์แลนด์อันดับ 3 สวีเดนอันดับ 4 แล้วก็นอร์เวย์อันดับ 7
ๆ ค่ะ กลุ่มนี้เขาแข็งจริง ๆ เรื่องนี้
เรียกว่าแทบจะผูกขาดท็อป 10 เลยก็ว่าได้ แต่ว่าที่น่าสนใจมาก ๆ ปีนี้คือมีหน้าใหม่เข้ามาติดท็อป 10 ด้วย 2 ประเทศเนี่ย
อ๋อ เหรอคะ ประเทศไหนบ้างคะ
โคสตาริกาครับ พุ่งมาที่อันดับ 6 เลย แล้วก็มีเม็กซิโกที่อันดับ 10
โอ้โห คอสตาริกากับเม็กซิโกเหรอคะ น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ อันนี้น่าจับตามองจริง
ถ้าพูดถึงฟินแลนด์นอกจากคะแนนประเมินชีวิตที่สูงมากๆแล้วเนี่ย ปัจจัยที่ทำให้เขามีความสุขต่อเนื่องจริง ๆ มันมีหลายส่วนประกอบกันนะคะ ทั้งเรื่องความเท่าเทียมในสังคม แล้วก็การมีเครือข่ายทางสังคมที่เข้มแข็งคอยช่วยเหลือกันนะคะ
ๆ ครับครับ
แล้วก็เรื่องเสรีภาพในการตัดสินใจเลือกทางเดินชีวิตตัวเอง แล้วที่สำคัญมากๆเลยคือ เขามีการรับรู้ว่าปัญหาคอร์รัปชันในประเทศเนี่ย มันอยู่ในระดับที่ต่ำมาก
อ๋อ เข้าใจเลยครับ
ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้มันสร้างความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย แล้วก็ความไว้วางใจในสังคมได้ดีมากๆเลยค่ะ
พอมองภาพรวมแบบนี้ก็พอจะเห็นภาพเลยว่าทำไมถึงรักษาแชมป์ได้นานขนาดนี้ แต่พอเราลองพลิกไปดูท้ายตารางบ้าง ภาพมันก็ตัดกันคนละขั้วเลยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
อัฟกานิสถานยังคงอยู่อันดับสุดท้าย ซึ่งก็พอเข้าใจได้จากสถานการณ์หลายปีที่ผ่านมานะครับ ตามมาด้วยเซียราลีโอน เลบานอน มาลาวี แล้วก็ซิมบับเว หลายประเทศในกลุ่มนี้ ประชาชนเขาต้องเผชิญกับความไม่แน่นอน ความรุนแรงอยู่บ่อยๆ เลย
ความแตกต่างที่มันแบบว่าสุดขั้วขนาดนี้ระหว่างอันดับต้นๆ กับท้ายๆเนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่สะท้อนความเหลื่อมล้ำของคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ที่ดีของผู้คนบนโลกเราได้ชัดเจนมาก มันก็น่าเศร้านะคะที่ยังมีคนจำนวนมากที่ต้องต่อสู้กับสภาวะที่ยากลำบากขนาดนี้อยู่
ใช่ครับ ทีนี้มีอีกประเทศหนึ่งที่อันดับน่าสนใจแล้วผมว่าหลายคนอาจจะแปลกใจนิดหน่อย คือสหรัฐอเมริกา
อเมริกาเหรอคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ปีนี้อันดับตกลงไปอยู่ที่ 24 ครับ ถือว่าต่ำที่สุดในรอบ 13 ปีเลยนะ ตั้งแต่มีรายงานนี้มา
โห 24 เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ปีที่ดีที่สุดคือปี 2012 ได้อันดับ 11 โน่นเลย นี่ต่ำกว่าทั้งอังกฤษ 23 ทั้งเยอรมนี 22 อีกด้วยซ้ำ
ต่ำกว่าอังกฤษกับเยอรมนีอีกเหรอคะ น่าคิดนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น คือมีข้อมูลประกอบที่น่าสนใจจากผู้จัดทำรายงานเองนะคะ เขาชี้ว่าจำนวนคนอเมริกันที่ทานอาหารคนเดียวนะคะ มันเพิ่มสูงขึ้นถึง 53%ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา
โห ตั้ง 53%เลยเหรอครับ เรื่องทานข้าวคนเดียวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ตัวเลขนี่อาจจะดูเหมือนเรื่องเล็กๆนะคะ แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่ามันสะท้อนถึงแนวโน้มความโดดเดี่ยวทางสังคม หรือ social isolation ที่มันเพิ่มมากขึ้น ซึ่งอันนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อระดับความสุขโดยรวมได้เหมือนกันค่ะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า เรื่องเล็กๆ อย่างการทานข้าวคนเดียว มันอาจจะเชื่อมโยงกับภาพใหญ่ระดับประเทศได้ขนาดนี้ ว่าแต่ก่อนจะไปต่อ ผมอยากรู้นิดนึงครับว่า จริง ๆ แล้วเขาวัดความสุขกันยังไงในรายงานนี้ มันซับซ้อนมากไหมครับ
วิธีการหลักที่เขาใช้จริง ๆ แล้วค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยค่ะ มาจากการสำรวจ Gallup World Poll
อ๋อ แกลลัพโพ
ใช่ค่ะ มีคำถามหลักอยู่ข้อหนึ่ง เขาเรียกว่า Cantril Ladder หรือบันได Cantril
บันได
ใช่ค่ะ ให้ผู้ตอบจินตนาการว่ามีบันได 10 ขั้น ขั้นที่ 0 คือชีวิตที่แย่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลย ส่วนขั้นที่ 10 ก็คือชีวิตที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ครับ
แล้วก็ให้เขาประเมินว่า ณ ปัจจุบันเนี่ยเขารู้สึกว่าตัวเองยืนอยู่บนบันไดขั้นไหน
อ๋อ ก็คือให้คะแนนชีวิตตัวเองณตอนนั้นนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ แม้จะดูเหมือนเป็นคำถามเดียวง่าย ๆนะคะ แต่พอรวบรวมคำตอบจากคนจำนวนมาก ๆ ในแต่ละประเทศ แล้วนำมาวิเคราะห์ร่วมกับปัจจัยอื่น ๆ อีก 6 อย่าง อย่างเช่นGDP ต่อหัว การสนับสนุนทางสังคม อายุค่าเฉลี่ยที่มีสุขภาพดี เสรีภาพในการเลือก ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็การรับรู้เรื่องคอร์รัปชัน
ครับครับ
พอมารวมกันทั้งหมด มันก็สามารถให้ภาพรวมที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือนะคะ เกี่ยวกับระดับความเป็นอยู่ที่ดีหรือ well-being ของประชากรในประเทศนั้นๆ ได้ คือมันไม่ใช่แค่อารมณ์สุขชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ แต่เป็นการประเมินชีวิตในภาพรวมมากกว่า
เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนขึ้นเยอะเลย และทีนี้คำว่าความสุขที่วัดด้วยวิธีนี้มันเหมือนหรือต่างจากคำว่าคุณภาพชีวิต หรือ quality of life ที่เรามักจะได้ยินใน ranking อื่น ๆ อย่างของ US News ไหมครับ เห็นว่ามีการอ้างอิงเปรียบเทียบกันด้วย
อ๋อค่ะ มีการเปรียบเทียบอยู่ค่ะ
ผลมันก็ดูค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันอยู่นะครับ อย่างเดนมาร์กที่ได้อันดับ 2 ในรายงานความสุข ก็ได้อันดับ 1 ด้านคุณภาพชีวิตของ US News เลย
ใช่ค่ะ
หรือประเทศนอร์ดิกอื่น ๆ ก็ติดท็อป 10 คุณภาพชีวิตเหมือนกัน ฟินแลนด์เองก็ได้อันดับ 6 ส่วนสหรัฐที่ได้อันดับ 24 เรื่องความสุข ก็ได้อันดับ 22 ด้านคุณภาพชีวิต ก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากนะ
ความสอดคล้องกันตรงนี้ก็น่าสนใจค่ะ แต่ถ้าจะให้ลองตีความในความแตกต่างเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่อาจจะมีอยู่ อาจจะมองได้ว่าความสุขใน World Happiness Report เนี่ย มันเน้นไปที่การประเมินชีวิตในมุมมองส่วนตัว หรือ Personal Life Evaluation ของแต่ละคนมากกว่า ว่าเขารู้สึกพอใจกับชีวิตตัวเองแค่ไหนเป็นหลัก
อืม ครับ
ในขณะที่คุณภาพชีวิตของ US News อาจจะครอบคลุมมุมมองที่กว้างกว่านั้นหน่อย คืออาจจะรวมถึงการรับรู้ของประชาชนต่อสิ่งที่ประเทศมอบให้ด้วยนะคะ
อ๋อ เช่นพวกระบบต่าง
ใช่ค่ะ เช่น ระบบสาธารณสุข การศึกษา ความมั่นคง สภาพแวดล้อม โอกาสทางเศรษฐกิจต่างๆ ซึ่งอาจจะไม่ได้สะท้อนความรู้สึกส่วนตัวโดยตรงเท่ากับการประเมินบันไดชีวิตเมื่อกี้นะคะ
พอจะเห็นภาพความแตกต่างที่ละเอียดขึ้นครับ ทีนี้มีประเด็นไหนอีกไหมครับ ที่น่าสนใจจากรายงานนี้ ที่เป็นมากกว่าแค่ตัวเลขอันดับเฉย
มีค่ะ แล้วก็เป็นประเด็นที่ดิฉันคิดว่าสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ อ้างอิงจากแยนอิมานูเอลเดเนเวหนึ่งในทีมงานหลักของรายงานนี้นะคะ เขาเน้นย้ำถึงความเชื่อมโยงที่ชัดเจนมาก ๆ เลย ระหว่างความเป็นอยู่ที่ดี กับการรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น
ๆ เอ้า กลับมาเรื่องทานข้าวอีกแล้ว
ใช่ค่ะ มันเชื่อมโยงกับประเด็นเรื่องคนอเมริกันทานข้าวคนเดียวที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้เลย
จริงด้วย แล้วเขาอธิบายเรื่องนี้ว่ายังไงต่อครับ
เขาถึงกับเสนอว่า ในยุคสมัยที่ความโดดเดี่ยวทางสังคมหรือ social isolation และการแบ่งขั้วทางการเมืองหรือ political polarization มันดูจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย การหาทางให้ผู้คนได้กลับมาใช้เวลาร่วมกันบนโต๊ะอาหารอีกครั้ง มันไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆ นะคะแต่มันคือสิ่งจำเป็นเลยต่อการฟื้นฟูความเป็นอยู่ที่ดีทั้งในระดับบุคคล
ครับ
แล้วก็ระดับสังคมเลยทีเดียว คือมันสร้างพื้นที่สำหรับการเชื่อมต่อการพูดคุยแล้วก็ความเข้าใจซึ่งกันและกันได้นะคะ
โห เป็นมีงอกที่ทรงพลังมากนะครับเนี่ย มันทำให้เราต้องกลับมาคิดถึงคุณค่าของการมีปฏิสัมพันธ์กันจริง ๆ จัง ๆ ในชีวิตประจำวันเลยนะ
ใช่เลยค่ะ
และมีมุมมองอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกไหมครับ
มีอีกมุมที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ มาจากจอห์น เอฟ แฮลลิเวลผู้ร่วมก่อตั้งรายงานนี้เหมือนกัน เขาเสนอว่าอีกหนึ่งตัวชี้วัดที่สะท้อนความเป็นอยู่ที่ดีของสังคมได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยก็คือ ความเชื่อของผู้คนว่าหากทำกระเป๋าเงินหาย จะมีคนเก็บส่งคืนให้
ฮะ จริงเหรอครับ แค่ความเชื่อเนี่ยนะ จะวัดได้ยังไง
ใช่ค่ะ ฟังดูอาจจะแปลก ๆ นะคะ แต่มันสะท้อนระดับความไว้วางใจซึ่งกันและกัน หรือ social trust ในสังคมนั้น ๆ ได้เป็นอย่างดีเลย
อ๋อ ความไว้วางใจ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ มีการทดลองทำกระเป๋าเงินหายจริง ๆ ในหลายประเทศทั่วโลกเลยนะคะ เพื่อทดสอบสมมุติฐานนี้ด้วย
มีทดลองจริงด้วยเหรอครับ
มีค่ะ ผลปรากฏว่าประเทศที่ผู้คนมีความเชื่อว่าจะได้กระเป๋าเงินคืนสูง ก็มีอัตราการส่งคืนกระเป๋าเงินจริง ๆ สูงตามไปด้วย
โห
แม้ว่าโดยรวมแล้วคนเรามักจะมองโลกในแง่ร้ายกว่าความเป็นจริงนิดหน่อยในเรื่องนี้นะคะ แต่ความเชื่อมโยงมันมีอยู่จริงค่ะ มันบอกเราว่าความรู้สึกไว้วางใจคนในสังคมเดียวกันได้เนี่ย มันเป็นรากฐานสำคัญของความสุขเลย
โอ้โห นี่เป็นข้อมูลเชิงลึกที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยครับ ไม่เคยคิดเลยว่าเรื่องแบบนี้จะวัดออกมาเป็นรูปธรรม แล้วก็เชื่อมโยงกับความสุขได้ขนาดนี้ ทีนี้ขอวกกลับมาที่อันดับอีกนิดนึงครับ มีประเด็นที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนิดนึง เกี่ยวกับประเทศที่อยู่ในภาวะขัดแย้ง
ค่ะ อย่างอิสราเอลปีนี้อยู่ที่อันดับ 8 ซึ่งถือว่าสูงมากนะคะ ทั้งทันที่ก็เผชิญสงครามในกาซากับกลุ่มฮามาสมากว่า 1 ปีแล้ว นับจากเหตุการณ์ 7 ตุลาคม 2023
ใช่ครับ นั่นเป็นข้อมูลที่ปรากฏในรายงานเลยครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ รายงานก็ระบุอันดับของรัฐปาเลสไตน์ซึ่ง UN รับรองเป็นรัฐผู้สังเกตการณ์และมีหลายประเทศยอมรับสถานะรัฐเอกราชมากขึ้นเรื่อยๆ ไว้ที่อันดับ 108
108 เลยเหรอครับ ห่างกันเยอะมากค่ะ ซึ่งห่างกันค่อนข้างมาก ในแหล่งข้อมูลเขามีการอ้างอิงตัวเลขผู้เสียชีวิตชาวปาเลสไตน์กว่า 48,000 คนตั้งแต่สงครามเริ่มต้นขึ้นด้วยค่ะ
ครับ ส่วนกรณีของยูเครนกับรัสเซีย ก็น่าตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน ยูเครนที่เผชิญสงครามจากการรุกรานของรัสเซียมากกว่า 3 ปีแล้ว อยู่ที่อันดับ 111
อืม ค่ะ
แต่รัสเซียกลับอยู่ที่อันดับ 66 สูงกว่ายูเครนเกือบ 50 อันดับเลยนะครับ เราควรจะตีความข้อมูลส่วนนี้ยังไงดีครับ
ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่ต้องใช้ความระมัดระวังในการตีความอย่างมากเลยนะคะ ต้องย้ำว่าอันดับเหล่านี้มันมาจากการประเมินชีวิตส่วนบุคคล หรือ personal life evaluation ของผู้คนณช่วงเวลาที่เขาเก็บข้อมูลนะคะ
ครับ
ซึ่งมันได้รับอิทธิพลจากปัจจัยที่ซับซ้อนมากมายเลย ไม่ใช่แค่สถานการณ์ความขัดแย้งโดยตรงเพียงอย่างเดียว อาจจะมีเรื่องของความคาดหวัง การปรับตัว การรับรู้ข้อมูลข่าวสาร หรือแม้แต่ปัจจัยทางวัฒนธรรมและสังคมอื่น ๆ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
เข้าใจครับ มันซับซ้อนกว่าที่เห็น
ใช่ค่ะ สิ่งสำคัญคือการนำเสนอข้อมูลส่วนนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อรายงานสิ่งที่อยู่ในแหล่งข้อมูลตามที่ปรากฏเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะเข้าข้างหรือสนับสนุนมุมมองทางการเมืองของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่อย่างใดเลยค่ะ มันเพียงแค่แสดงให้เห็นว่าการวัดความรู้สึกหรือการประเมินชีวิตของคนในสภาวะที่ยากลำบาก และมีความขัดแย้งเนี่ย มันมีความซับซ้อนแล้วก็มีหลายมิติมากๆเลย
ขอบคุณมากครับที่ช่วยอธิบายให้กระจ่างเลย เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนจริง ๆ ครับ เอาละครับ งั้นเรามาลองสรุปภาพรวมจากการเจาะลึกรายงานความสุขโลก 2025 กันหน่อยดีกว่านะครับ ประเด็นแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยคือ ฟินแลนด์ยังคงเป็นผู้นำด้านความสุขอย่างแข็งแกร่ง ต่อเนื่องเป็นปีที่ 8 แล้ว
ค่ะ อันนี้ชัดเจนมาก
ประเด็นที่ 2 ที่น่าจับตามองก็คือ อันดับของสหรัฐอเมริกาที่ลดลงต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ซึ่งอาจจะมีส่วนเชื่อมโยงกับปัจจัยทางสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป อย่างเรื่องความโดดเดี่ยวที่เพิ่มมากขึ้นที่เราคุยกัน
อืม ค่ะ อันนี้น่าติดตามต่อ
และประเด็นสุดท้ายที่ผมว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ คือปัจจัยทางสังคม ที่ดูเหมือนจะจับต้องไม่ได้ อย่างเช่น การใช้เวลาร่วมกัน การทานอาหารด้วยกัน หรือว่าความไว้วางใจซึ่งกันและกันในสังคม ที่สะท้อนจากเรื่องกระเป๋าเงินนั่นนะครับ
ค่ะ
มันกลับกลายเป็นองค์ประกอบที่สำคัญอย่างยิ่งต่อความเป็นอยู่ที่ดี ไม่น้อยไปกว่าปัจจัยทางเศรษฐกิจเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ บทเรียนสำคัญจากการสำรวจเจาะลึกครั้งนี้ก็คือ แม้ว่าการวัดความสุข จะเป็นเรื่องที่ซับซ้อน แล้วก็ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวนะคะ แต่รายงานลักษณะนี้ก็มอบข้อมูลเชิงลึกที่มีค่าอย่างยิ่งเลยค่ะ มันช่วยให้เราเห็นว่าอะไรคือปัจจัยขับเคลื่อนความอยู่ที่ดีของผู้คนทั่วโลก ทั้งในระดับความรู้สึกส่วนตัว แล้วก็ในระดับโครงสร้างทางสังคมที่สนับสนุนพวกเขาด้วย
ครับผม และก่อนจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักหน่อยนะครับ คือในเมื่อข้อมูลมันค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าความสุขหรือความอยู่ที่ดีของผู้คนเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเลข GDP หรือความมั่งคั่งทางวัตถุเพียงอย่างเดียว
ค่ะ
แล้วในฐานะสังคมเราจะหันมาให้ความสำคัญกับปัจจัยที่ไม่ใช่ตัวเงินเหล่านี้มากขึ้นได้อย่างไรบ้างล่ะครับ เราจะสร้างสังคมที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ในชุมชน ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หรือความไว้วางใจซึ่งกันและกันที่เราเพิ่งคุยกันไปนี้ ให้มันแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างไร
อืม น่าคิดมากเลยค่ะ
ครับ ก็เป็นคำถามที่น่าจะลองเก็บไปขบคิดกันดูนะครับ